วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีพุทธังสิทธิอุทกังน้ำบอกว่าเย็นดีออกมาจากปากราชสีโตพันแพ้วออกมาจากปากสร้างแก้วขุนสโล ยะถาปุลังกยังเต็นดีรังก้าโอมสิทธิสโหมสีสีธรรมังสิทธิอุทกังน้ำบอกว่าเย็นดีออกมาจากปากหน้าข้าโตแก้ออกมาจากปากแม่แพ้แก้วพยุจบเขาเป็นละหลวงอ่าวโปเบลเป้งโอมสิทธิสโหมสีสีสังขังสิทธิอุทกังน้ำบอกบ่ซึ่งทรายออกมาหลายแหล่จงขอเลี้ยงพ่อแม่และลุงตาจงขอเลี้ยงทาสีทาสาและข่อยขาจงขอเลี้ยงสั่งมาและงัวควาย อย่าได้บวกเป็นหาดอย่าได้ขาดเข็นรังสัพพะกลังนากียันติยังสมบูรณ์ดียังก้าอมสิทธิสโหม อมสะเสียนน้ำไหลเพื่อนล้วนแผ่นธรณีมาตาอนุมาตสานาทีน้ำก็ไหลกอดเกี่ยวมือขวาประวุติคงคาอะไรมาสีสัวไหลพาปาดังนอนน้ำมาก่อนซื้อว่าพระพุทธคุณไปเก่นผู้แก้วผู้คำน้ำที่บ่ต้องฟ้องก็ต้องสักกินี ปัญจานาทีน้ำอันนี้ก็มีหาแม่น้ำอันนี้ได้หลายซื้อว่าอนุมาคงค่ายามุนาอาเจและบดีบอิสระผู้อภรก่อนแก้วคำเดรดาษยาตัวปืนซึ้งใสงามอะไรหลามโดยมุยแขละมังก่อนสันหลอนเป็นที่อยู่ให้มูมัสาพ่อน้อยกูจะขดทิ้งคนตะละน้อยให้เด้งขั้นเสือพามามากหลายทั้งวัวควายเกิดมาพอพันแม่จงค่อยแพ้ปะทิ้งห้องหัวไหนไอเดนนะครับฮาริสัพพโลคาละงับสัพพะบายาเนี่ยโยเวลาสมะอมสมปอยกูบอกว่าสมปอยกูจะว่าสมสลา กูจะสนใจสร้างสร้างกระหันหนาเต้าขึ้นกูจะสนคนคนกระย่านกูจะสนใจผีผีก่อพ่ายหนีจากน้ำกูจะสนใจผีเสยน้ำผีเสยน้ำก็ลงหนีฮอตเมืองกินเพราะว่าตาเวียนได้ขึ้นกับมือมือมาสาสังขยาละน้อยนางก็น้อยเขามันวัวใส น้ำไหลไปทั่วห้องไปทั่วจักรราชชมพู่คนทั้งหลายเห็นแล้วก็ยินดีสมซึ้งคนยังได้แผ่นพื้นธรณีสมซึ้งยินดีอาบแล้วหิวหาบนี้น้ำบนี้โบหอนบกเป็นหาดน้ำบนี้โบหอนหาดแขนสังงามดูใสงามกันวิเศษกูจะหดทรงเกียรติพญาอินทากูจะหดเท้าพญาเสนาและอามาตย์ใจฉลาดและองอาจสู้สงครามแห่งของขามพร้อมพำปุ่มเป็นนันท่าโมสถผู้ปรากฏด้วยปัญญาอำนาจน้ำบริบเป็นน้ำสร้างน้ำได้น้ำบางนี้ได้มาตะปูพระเจ้าฤาษีกูจะหดคิงคนแรกให้ได้ขั้นเสือผ่ามามากหลายๆทางงอค่อยเกิดมาพอพันแม่จงค่อยแพ้ปฏิของคนไหนให้ได้นะครับวันนี้สัพพโลกาละงับสัพพพยาละงับโยวินาวินาศปัสหะอมสมปอยกูบอกว่าสมปอยกูจะว่าสมสาลิกี กูจะสบเสสร้างสร้างก็เกิดเป็นสร้างเผื่อและไพ่วันกูจะสบเสมามาก็เกิดเป็นมาพลาหกกูจะสบจะคุ้ยคุ้ยก็เกิดเป็นคุ้ยเขาแก้วกูจะสบสวนสวนก็เต็มไปด้วยใบไม้กูจะสบจะเทพทนไทยเทพทนไทยก็ลงมาให้พรโอมอินทาหมายท้าอาจารย์ลงมาอนาพุทธาภิเษกอนันเนกฝูงเพศและผีของบดีให้เจ้าหายบดเกียงให้เจ้าลงมาเลี้ยงฝูงโมพลสารวัติไก่จงให้แก่คิงบางเพิ่นใส่บานกันนากูแก่กูสา เพิ่นสยาการกรรมกูแก่กูสาเพิ่นใส่บุญฝังหอยกูแก่กูสาคิงพอเบือนเป็นพญาติให้กูแก่กูสาเคาะให้ขาดถึงคิงกูแก่กูสาเห็นลังมาละฟังเฮากูแก่กูสามีนกเข้าห้องกูเอาขวัญกูแก่กูสาของบอกควรตกลงการบ้านกูแก่กูสา สารพัดการสิ่งที่ในภายในร่างกายลูกหลานทั้งหลายที่มาร่วมพิธีมณีกูแก่กูสากูจักสาเมื่อภูเขาสั้นกูจักสาเมื่อน้ำเขาเขียวกูจะปัดจังให้จังให้ก็หายกูจะปัดพายพายก็หายสะพายแห้งปราตลาจิตตะโอมุลุลุสหยะพระอาทิตย์เทวาท้าวเทภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุของท่านเจ้าตุมณีทั้งหกพระองค์ จงเวียนและรอบครอบถึงมังกรพุ่มเมียพุทธศพมิถุนกรกฎสิงห์กับตนพฤศจิในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมณีต้องเคาะต้องพ้อยต้องไพ่ต้องเกียรติอย่างให้ต้องเคาะแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปโนอิติปิโสภควสวหายะพระจันทเทวาท้าวเทพภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุณธาตุเจ้าตนมณีทั้งสิบห้าพระองค์จงเวียนและรอบครอบถึงมังกรพุ่มเมียพุทธศพกรกฎสิงห์กับตนพฤศจิในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมณีต้องคอต้องโพยต้องไพ่ต้องขี้เหียดอย่างให้ต้องคอแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปโนอิติปิโสภควสวหายะพระอังคารเทวาท้าวเทพภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุของธาตุเจ้าตนมณีทั้งแปดพระองค์ จงเวียนและรอบครอบถึงมังกรพุ่มมิเมธพุทธศพกรกฎทิ้งกับตนพฤศจิในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมณีต้องคอต้องโพยต้องไพ่ต้องขี้เหียดจังให้ต้องคอแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปโนอิติปิโสภควสวหายะพระพุทธเทวาท้าวเทพภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุมทัศเจ้าตนมณีทั้งสิบเจ็ดพระองค์จงเวียนและรอบครอบถึงมังกรพุ่มมิเมธพุทธศพมิถุนกรกฎทิ้งกับตนพฤศจิในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมณีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องขี้เหียดจังให้ต้องคอแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปโนอิติปิโสภควสวหายะพระฤหัสเทวาท้าวเทพภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุมทัศเจ้าตนมณีทั้งสิบเก้าพระองค์จงเวียนรอบครอบทั้งมังกรผู้เมฆพุทธศพมิถุนกรกฎสิงห์ตุลพฤศจิในสิบสองราศีปีนี้ เจ้าตนมณีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องขี้เหียดจังให้ต้องคอแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควสหายะพระสุเทวาท้าวเทพภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุมทัศเจ้าตนมณีทั้งยี่สิบเอ็ดพระองค์จงเวียนและรอบครอบทั้งมังกรพุ่มเมฆพุทธศพมิถุนกรกฎสิงห์ตุลพฤศจิในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมณีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องขี้เหียดจังให้ต้องเคาะแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควสหายะพระเสาเทวาท้าวเทพภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยยุมทัศเจ้าตนมณีทั้ง สิบพระองค์จงเวียนรอบพลอทุนก่อนผู้เป็นผู้ทรงกลกสิงห์ตุนพจีในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมณีต้องคอต้องเพื่อต้องไพ่ต้องขี้เหตุอย่างให้ต้องคอแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควสายะพระราหูเทวาท้าวเทภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุกุมทัดเจ้าตนมณีทั้งสิบสองพระองค์จงเวียนรอบครอบธนุมังกรผู้มีพุทธศพกลกสิงห์ตนพจีในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมณีต้องคอต้องพ่อยต้องไพ่ต้องขี้เหตุอย่างให้ต้องคอแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควสหายะพระเกียรติเทวาท้าวเทภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุกุมทัดเจ้าตนในทั้ง เก้าพระองค์จงเวียนรอบครอบธนุมังกรภูมิเมธพุทธศพกลกสิงห์ตนพุทธจีนในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมณีต้องคอต้องเพื่อต้องไพ่ต้องขี้เหตุอย่างให้ต้องคอแต่ใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควะอมน้ำบ่แก้วไหลหลังลงมาสามพันคนกินบ่มีบกหกพันคนกินบ่มีเสียงกินอีกแล้วน้ำบ่แก้วก็ไหลหลังลงมาอมวะมุมะมุนมาอนาชาลีติอาจารย์เอาน้ำพุ่มไปมนต์ดูสิครับ เอาไป น้ำมนต์เห็ดไป ผมไปเลย อาจารย์ทั้งหลายสวดชยันโตให้ผมหน่อยอ่า ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหยิชยาสุชยมังคะเลอปลาจิตตพลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทันติสุนัขตังสุมังคะลังสุปภาตังสุโหเทตังสุขันโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินา อาทักขินานิกตวานลพันตเท ปาทาคิเน นะโมนะมะอุมะอะมะมะอะมะอุมะนะอะอุนะอุมะอุอุมะอุนะอุอะอุอะมะอะนะอะอะนะอะมะอะอุมะนะอะนะอุนะนะอุนะอะนะมะนะโมนะมะอุมะอะมะมะอะมะอุมะนะอะอุนะอุมะอุอุมะอุนะอุอะอุอะมะอะนะอะอะนะอะมะอะอุมะนะอะนะอุนะนะอุนะอะนะมะนะโมนะมะอุมะอะมะมะอะมะอุมะนะอะอุนะอุมะอุอุมะอุนะอุอะอุอะมะอะอะนะอะมะอะอุมะนะอะนะอุนะนะอุนะอะนะมะนะโมพุทธายกาโลโหติสัมภโวจงลงมาบังเกิดเป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ประพรมลูกหลานขอให้มีโชคมีชัยหายจากโรคภัยให้เกียรตินานาประการด้วยเถินสาธุ เอาเอาฝ่ายออกจากหัวได้เอาได้เด้อนะ บัดนี้เจ็บได้ก็เตรียมตัวเข้ามาครอบครูบัดนี้ เก็บเลยเด้อฝ่ายไปเสียเมื่อบ้านมันก็บ่ได้ถ้าอยากอยู่บนศีรษะก็ได้ลูก
มาแฮงเนาะ แม่ก็มาแฮง
อันนี้เก็บไปเลย